ค่ะก็สวัสดีนักเรียนนะคะ เจอกันในหัวข้อ สี่จุดสอง สมดุลต่อการหมุนนะคะ สี่จุดสอง สมดุลต่อการหมุน ก็ยังอยู่ในความรู้เรื่องสมดุลนะคะ บทที่สี่ ในหัวข้อ สี่จุดหนึ่ง เราเรียนไปแล้วคือสมดุลต่อการเลื่อนที่นะว่าสมดุลทบทวนนิดนึงเนาะ สมดุลต่อการเลื่อนที่ก็คือวัตถุจะอยู่ในสภาพหยุดนิ่งก็คือมีความเร็วเป็นศูนย์กับเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะคำว่าสมดุลอีกอันนึงก็คือสมดุลต่อการหมุนนะคะเมื่อเราพิจารณานะคะเกี่ยวกับการหมุนของวัตถุหมุนรอบแกนนะคะวัตถุจะอยู่ในสภาพไม่หมุนก็คือหยุดนิ่งหรือหมุนก็ได้แต่จะต้องหมุนด้วยอัตราเร็วเชิงมุมที่คงตัวนะคะเราจะจัดว่าวัตถุนั้นสมดุลต่อการหมุน สมการที่เราจะใช้ก็คือ ซิกมา M เท่ากับ ศูนย์ หรือเราเรียกว่าผลรวมของโมเมนต์ลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุรอบแกนหมุนใดๆจะเป็นศูนย์นะนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับโมเมนต์นะโมเมนต์สัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือตัว M ใหญ่นะคะตามเอกสารที่ส่งให้นักเรียนนะคะโมเมนต์ก็คือปริมาณที่ใช้วัดผลของการหมุนรอบจุดหมุนจุดใดจุดหนึ่ง โดยขนาดของโมเมนต์นะคะจะขึ้นอยู่กับขนาดของแรง ก็คือตัว F นะคะและระยะทางของแนวแรงจากจุดหมุน คือหรือเราพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือขนาดของโมเมนต์เราหาสามารถหาได้จากผลคูณของแรงก็คือ F กับระยะทางนะที่ตั้งฉากจากจุดหมุนไปยังแนวแรงในที่นี้ครูก็ให้เป็น L นะคะบอกว่าโมเมนต์นะคะเป็นปริมาณเวกเตอร์เดี๋ยวเรามาดูว่าโมเมนต์หายังไงมีหน่วยมีสูตรเป็นยังไงบ้างนะคะโมเมนต์เมื่อกี้จากนิยามนะคะคือหาจากผลคูณของแรงก็คือตัว F คูณกับระยะทางที่ตั้งฉากจากจุดหมุนถึงแนวแรงเราให้เป็นตัว L โมเมนต์เราใช้ตัว M นะคะ F ก็คือแรงมีหน่วยเป็นนิวตันอันนี้เรารู้จักแล้วนะคะ L คือระยะทางเน้นนะคะว่าต้องตั้งฉากจากจุดหมุนถึงแนวแรงนะคะก็จะมีหน่วยเป็นเมตรนะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว L เล็กหรือ L ใหญ่ก็ได้ดังนั้นโมเมนต์เกิดจากสองคนนี้คูณกันดังนั้นหน่วยของโมเมนต์ก็เลยเป็นหน่วยนิวตันคูณด้วยเมตรนะคะนี้หน่วยของโมเมนต์นะก็บอกว่ามีหน่วยเป็นนิวตันเมตรโมเมนต์ก็เลยเป็นปริมาณเวกเตอร์ด้วยนะเพราะฉะนั้นตามหลักแล้วจริงๆต้องใส่การที่เราไม่ใส่เราจะใช้คำว่าละไว้ในฐานที่เราเข้าใจ นะคะทีนี้จากนิยามหรือจากสมการแล้วนะจะมีตัวอย่างให้นักเรียน ทำความเข้าใจจากจากรูปเนาะทีนี้นักเรียนมาดูจากรูปนะ จงหาโมเมนต์ของแรงที่กระทำต่อวัตถุเมื่อ O เป็นจุดหมุน จุดหมุนนะก็เป็นจุดที่เรากำหนดหรือสมมุติขึ้นนะ เมื่อมีแรงไปกระทำนะก็ทำให้วัตถุนั้นหมุนรอบ จุดหมุนทำให้เกิดเป็นโมเมนต์นะเดี๋ยวเราจะได้เรียนหัวข้อต่อไปว่าโมเมนต์มีกี่ชนิดนี้จากตัวอย่างในรูปกอไก่นะคะนักเรียน สี่เหลี่ยมยาวๆนี้ก็คือเป็นวัตถุ นะวัตถุขนาดสม่ำเสมอนะคะโจทย์กำหนดว่า มีลูกศรพุ่งเข้านะมีขนาดเท่ากับห้าสิบนิวตันหน่วยเป็นนิวตันก็แสดงว่าลูกศรนี้แทนขนาดและทิศทางของแรงก็คือ F หาจากจุดหมุนตั้งฉากอย่างแนวแรงอันนี้คือแรงของเรามีทิศทางไปทางนี้นะคือ F เพราะฉะนั้นจากจุดหมุนตั้งฉากอย่างแนวแรงถ้ามันตั้งฉากกันนะเพราะฉะนั้นเราจะกำหนดให้ ปริมาณนี้ก็คือ L มีขนาดเท่ากับสองเมตร จากรูปจะพบว่า F กับ L ตั้งฉากกันเพราะฉะนั้น เราสามารถหาโมเมนต์กรณี รูปกอไก่ได้ก็คือจับ F คูณกับ L ได้นะคะ F ก็คือ ห้าสิบ L ก็คือสองเพราะฉะนั้นโมเมนต์มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อย นิวตัน เมตร โอเคนะผ่านเนาะสำหรับข้อกอไก่ ต่อไปมาดูข้อขอไข่จากรูปนะคะนักเรียนจะเห็นว่า วัตถุสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ ระยะทางจากจุด O มายังปลายของวัตถุ ยาวสองเมตรสังเกตนะคะลูกศรพุ่งเข้านะพุ่งเข้า คือกระทำกับวัตถุนี้มีหน่วยเป็นนิวตันเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ F ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ F กับระยะทางจากจุดหมุนมาหาแนวแรงก็คือต้นตรงนี้ค่ะนักเรียนมันไม่ได้ตั้งฉากกันเพราะฉะนั้นจากนิยามเราก็ไม่สามารถหาโมเมนต์ได้ดังนั้นถ้าเราจะหาโมเมนต์เราจะต้องทำให้ F กับ L ตั้งฉากกันให้ได้ นะก็จะ มีอยู่สองวิธีนะ วิธีที่หนึ่งก็คือเราสามารถที่จะแตกแรงนะคะ แตกแรงให้แรงนั้นตั้งฉากกับ L กับวิธีที่สองหา L ที่ตั้งฉากกับแรง จะได้คำตอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะไปทีละวิธีนะคะ วิธีแรกนะคุณครูจะใช้การแตกแรงนะนักเรียนดู F นะคะ อ่าอันนี้ก็คือ F พุ่งเข้าเพราะฉะนั้นทำมุมสามสิบองศาในแกน x นะคะติดมุมนะ F ตัวนี้ก็จะเป็น F cos สามสิบ พุ่งเข้าในแกน y เราเรียนมาแล้วเรื่องการแตกแรง อันนี้ก็จะเป็น F sin สามสิบ อันนี้ก็แตกแรงไปแล้วเรียบร้อย นักเรียนสังเกต F ที่อยู่ในแกน x ก็คือ F cos สามสิบ นะคะ F cos สามสิบ ตัวนี้มันจะผ่านจุดหมุนไม่ทำให้เกิดเป็นโมเมนต์ เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกต F ที่อยู่ในแกน y F ที่อยู่ในแกน y ก็คือ F sin สามสิบ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือแนวแรงจะไปทางนี้ตั้งฉากกับตัวนี้ ตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ L L มีขนาดเท่ากับ สอง เมตร เมื่อตั้งฉากกันแล้วเราก็สามารถที่จะหาขนาดของโมเมนต์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูลบตรงนี้ก่อนเนาะ ขยับมาในข้อขอไข่เนาะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ขอไข่วิธีที่หนึ่ง คุณครูใช้การแตกแรง เพราะฉะนั้นจากสูตรการหาโมเมนต์ก็คือโมเมนต์หาจากผลคูณของ F คูณด้วย L F ของเราไม่ใช่ F ตัวนี้นะ เป็น F ที่เราใช้ก็คือ F ตัวนี้ที่อยู่ในแกน y มีขนาดเท่ากับ F sin สามสิบ คูณด้วย L นักเรียนก็แทนค่าโจทย์กำหนดว่า F คือ ห้าสิบ sin สามสิบ คือเศษหนึ่งส่วนสอง L ก็คือ สอง ตัดตัด เพราะฉะนั้นโมเมนต์ที่เกิดจากการแตกแรงของเรานะคะก็มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ หน่วยเป็นนิวตัน เมตร อันนี้วิธีที่หนึ่งนะคะคือแตกแรงให้ตั้งฉากกับ L ทันนะคะ ทีนี้ลบ จะแสดงวิธีที่สองให้นักเรียนดูนะคะ วิธีที่สองก็คือคุณครูจะหา L นะคะเรียนที่ตั้งฉากกับ F เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตนะคะนี่คือแนวแรงก็คือ F ของเราลากจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรง เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะคือ L อันนี้ที่โจทย์ให้มาไม่ใช่ L นะคะที่นักเรียนสังเกตสามเหลี่ยมเล็กๆนี้นะคะ สามเหลี่ยมเล็กๆนี้เราจะหาค่าของ L นักเรียนมุมตรงนี้นะคะก็จะมีขนาดเท่ากับมุมตรงนี้คือสามสิบ มุมตรงข้ามใช่ไหมคะจะมีขนาดเท่ากัน ต่อไปค่ะวิธีที่สองนะคะให้นักเรียนเขียน L ส่วนสองสังเกต L ตรงข้ามกับมุม L คือด้านที่เราไม่รู้คือด้านด้านที่เราหาอยู่ส่วนด้วยด้านที่เรารู้ก็คือสอง L คือด้านตรงข้ามมุมตรงนี้นะคะส่วนสองคือด้านตรงข้ามมุมฉาก ตรงข้ามมุมกับด้านตรงข้ามมุมฉากใช้ความรู้ตรีโกณมิติมาใช้มันก็คือฟังก์ชัน sin ซีตาแต่ซีตาที่เราสนใจก็คือสามสิบนะไม่งงเนาะตอนนี้เราจะหา L นะคะเขียนไปเลย L ส่วนสอง L ตรงข้ามมุมส่วนสองมีความสัมพันธ์คือตรงข้ามมุมฉากตรงข้ามมุมส่วนตรงข้ามมุมฉากมีค่าเท่ากับ sin สามสิบเราต้องการ L นักเรียนเก็บ L เอาไว้สองหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณก็จะได้ L เท่ากับสอง sin สามสิบ เพราะฉะนั้นแทนค่าได้เลยค่ะ L เท่ากับสอง ไซน์ สามสิบ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง ตัดตัด เพราะฉะนั้น L ของเราก็จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่ง เมตร อันนี้เราหา L ได้แล้วนะคะ เป็น L ที่ตั้งฉาก กับ แนวแรง อันนี้ก็คือ F นะ ได้ L แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะหาโมเมนต์ได้จากสูตรโมเมนต์คือผลคูณของ F คูณด้วย L ตอนนี้เราใช้ F ปกติก็คือมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ส่วน L เป็น L ที่เรา หามาเมื่อกี้เนาะ ตั้งฉากกับ F ก็คือ หนึ่ง เพราะฉะนั้นโมเมนต์ที่เกิดจากกรณีนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ นิวตัน เมตร จะพบว่า ไม่ว่าจะใช้วิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองนะคะ ขนาดของโมเมนต์ก็จะมีค่าเท่ากัน นะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ จากนิยามของการหาโมเมนต์นะ คือต้องหาจากผลคูณของแรง กับระยะทางที่ตั้งฉากจากจุดหมุนไปยังแนวแรงนะ ทีนี้มาต่อในข้อคอควายนะคะ นักเรียนจะพบว่ามีแรงนะกระทำกับวัตถุ F มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อย นิวตัน ทำมุม ห้าสิบสาม องศานะคะ กระทำกับพุ่งเข้ากับวัตถุ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ศึกษาจากในรูปขอไข่แล้วก็จะมีอยู่สองวิธีในการหาโมเมนต์ ก็จะทำให้นักเรียนดูทั้งสองวิธีนะ วิธีแรกคุณครูจะใช้การแตกแรง ตอนนี้แตกพุ่งเข้าเนาะ เป็นแรงอยู่ในแกน y ตรงข้ามก็จะเป็น F sin ห้าสิบสาม ต่อไปค่ะ แรงที่อยู่ในแกน x ก็จะเป็น F cos ห้าสิบสาม นะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตว่าแรงตัวไหนคะที่มันตั้งฉากกับ L อ่ะ สองเมตรนี้ก็คือ L เราจะเลือกใช้แรงอยู่ในแกน y ทำไมถึงไม่ใช้ตัวนี้ เพราะเป็นแรงที่มัน ผ่าน จุดหมุนมันไม่ได้ตั้งฉากกับตัว L เพราะฉะนั้นในข้อคอควายเราสามารถหาโมเมนต์จากสูตรเหมือนเดิมคือ F คูณด้วย L แต่เราจะไม่ใช้ F ตัวนี้ใช่ไหมคะ เราจะใช้ F ที่เราแตกไปแล้วเลือกใช้ F อยู่ในแกน y เพราะมัน ตั้งฉาก เพราะฉะนั้น F ตัวนี้ก็คือ F sin ห้าสิบสาม คูณกับ L นะ F โจทย์กำหนดมาก็คือ หนึ่งร้อย ต่อไป sin ห้าสิบสาม มีค่าเท่าไหร่คะ sin ห้าสิบสาม ก็เคยสอนนักเรียนแล้วเนาะ เกี่ยวกับการใช้สามเหลี่ยม หนึ่งหน่วยหานะคะ เพราะฉะนั้นกลับไปทบทวนตรงนี้เนาะ สามสิบเจ็ด กับ ห้าสิบสาม จำได้เนาะ มีตัวเลขประจำคือ สาม สี่ ห้า มุมที่เราสนใจก็คือ ห้าสิบสาม ไซน์ก็คือตรงข้ามมุมส่วนตรงข้ามมุมฉาก ดังนั้นไซน์ห้าสิบสาม ก็คือ เศษสี่ส่วน ห้า L โจทย์กำหนดมาก็คือ สอง ต่อไปค่ะนักเรียนลองเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนตัดเลยค่ะห้าตัดหนึ่งร้อยก็คือเหลือยี่สิบใช่ไหมคะ ยี่สิบคูณสี่ คูณ สอง ได้เท่าไหร่นอ หนึ่งร้อยหกสิบหน่วยเป็นนิวตันเมตรนะถ้าเราใช้วิธีการแตกแรงหนึ่งร้อยหกสิบนิวตันเมตร อันนี้ทันเนาะต่อไปค่ะคุณครูก็จะสอนกรณีที่ สองอ่ะคุณครูลบนะคะก็คือเราจะหา L ที่มันตั้งฉาก กับ F นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนลากจากจุดหมุนตรงนี้ไปเลยค่ะ จุดหมุนไปตั้งฉากตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นด้านนี้คือด้านที่เราหามุมก็คืออยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตว่า L มันจะตรงข้ามมุมนะตอนนี้เราหา L เนาะ L คือด้านที่เราไม่รู้ส่วนด้านที่เรารู้ก็คือ สอง สอง คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากมีความสัมพันธ์เป็นไซน์ซีตาที่เราสนใจก็คือห้าสิบสามเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ L เท่ากับสองไซน์ ห้าสิบสามอันนี้หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณนะก็จะได้ L เท่ากับสองไซน์ห้าสิบสามไซน์ก็คือสี่ ส่วน ห้าเพราะฉะนั้น L ก็มีขนาดเท่ากับแปดส่วนห้า เมตร อันนี้เราได้ L แล้วนะคะต่อไปเราก็มาหาขนาดของโมเมนต์ โมเมนต์ก็หาจาก F คูณด้วย L นะคะ F โจทย์กำหนดมาคือหนึ่งร้อย L เราหาได้เมื่อกี้คือมีขนาดเท่ากับ แปดส่วนห้านะคะนักเรียนก็เอาห้า ตัดหนึ่งร้อยได้ยี่สิบ ยี่สิบคูณแปดก็คือหนึ่งร้อยหกสิบหน่วยก็จะเป็น นิวตันเมตรดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการหาโมเมนต์ของแรงที่กระทำต่อวัตถุ นะคะ